หนูอุตส่าห์ร้องเพลงไม่เป็นไรอ่ะ เมื่อกี้หนูร้องไม่เป็นไรอ่ะ มันค้างอ่ะ ทุกคนได้ยินหนูร้องไม่เป็นไรไหมเมื่อกี้ ทุกคนร้องอยู่ไหนแล้วทุกคนได้ยินหนูร้องไม่เป็นไรไหมถ้าทุกคนไม่ได้ยินหนูจะร้องให้ฟังอีกรอบ ฉัน ได้ฟังจริงเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ นี่เอาใหม่ดีกว่าเราจะรอบถูกๆละ เนื้อเพลงมปร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไร ขอยืนมองเธอดูที่ไกลไกลไกลโอ้ยนี่ร้องยากมากขอยืนมองเธอดูที่ไกลไกล แต่มา ขอยืนมองเธอเฮ้ย ยากมากเพลงนี้เอาดีๆขอยืนมองเธอดูที่ไกลขอยืนมองเธอดูที่ไกลไกล และไม่มานั้น <laughs> คือไม่เก่งภาษาไทยขอโทษด้วยนะครับ ขอยืนมองเธอดูที่ไกลๆและแม้ว่าวันนี้ถึงเมื่อไร เธอยังเป็นคนสำคัญไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจ ฉันจะทรมานแต่ยินดีที่ยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี ได้แล้วขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ เก่งภาษารักไหมครับ เก่งค่ะ ก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่า โรแมนติกมาก เชื่อว่าเธอไม่เก่งภาษาไทย คือจริงๆไม่เก่งจริงๆแต่ว่า โทษที่รัส โทษพี่รัส แต่งเนื้อรู้มาก แต่ไม่เป็นไรเพลงมันดีก็ไปฟังนะคะไปฟังของคาร่าด้วยนะคะไม่งอจะพอแล้วนะเพลงมันดีจริงๆค่ะหนูฟังแล้วหนูแบบ ทำถึง เป็นไร ไม่เป็นไรเป็นไร เป็นไรนะ ลาลาลัก โอ้โหร้องยากอะ หนูเห็นอยู่ที่พี่เอิญโคบใช่ไหม แบบที่ลงใน แบบมิวสิกบอก หนูชอบพี่เกลมานานหลายปีแล้ว พี่เพิ่งเข้ามาได้ พี่เพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงปีเองลูก พี่เข้ามา6 เดือนเองครับ bye bye ร้องไหนร้อง bye bye ไม่บอก บอกมา bye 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 ใช่เพลงนี้หรือเปล่า กูร้องผิดนะเนี่ย จากใจผู้สาวคนนี้ เอ้ยเลิศขอบคุณครับขอบคุณค่ะขายเก่งมากพอจริงๆก็ไปฟัง ให้ฉันเป็นชิ้นไทยที่เธอรักได้ไหม ร้องเป็นไหมน่ะ จบเรื่องร้องเพลงเถอะทุกคน หนูรู้สึกว่าหนูอะช่วงนี้เสียงเป็นไรไม่รู้ แบบ ว่าเสียงเป็นไรไม่รู้อะ ชอบพี่เกียวตั้งแต่3 ขวบ ไอ้บ้า ไปจับมือร้องเพลงให้ฟังหน่อย ได้ครับ ทุกคนต้องบอกหนูนะว่าขอหนูจะแบบคิดท่อนไว้เลยแบบร้องเพลงให้ฟังหน่อยหนูก็จะร้องให้ทันเลย ชอบเพลงแต่3 ขวบ3 ขวบหนูยังเดินไม่ได้เลย ถ้าเรียกว่าพี่ เราเนี่ย3 ขวบ และเราอายุเท่าไหร่นะ แกเต้นลบยังไอ้ยังเต้นแล้วไปดูใน TikTok ได้เลยค่ะ เสียงเก้าอี้ฟินเกิน คำคมผมออกจากปากแต่รัก เกลมากมันออกจากใจเน่ ทำถุงทำถุง งานวันเสาร์เด <laughs> งานวันเสาร์เดบิวต์รุ่น5หรอ ใช่หรือเปล่านะ เอาดีๆใช่หรือเปล่านะ ใช่หรอ ทุกคนก็ไปดูนะคะ จะรู้ว่าคืองานอะไร บัตรยอนจากมือ30ใบได้1เพลง ก็เนี่ยแหละ ก็เอาเลย30ใบ ฟินๆทุกคน ถึงจะชอบหน่อยแต่ก็เฝ้าคอยแต่เกลว่า เลิศเคยเต้นอันนี้กันไม่เคยค่ะขอถามท่าหล่อได้ไหมครับ หล่อไหม แม่พี่ฮูปบอกชอบน้องเกลฮะ แม่พี่ฮูปเนี่ยนะคะ ฮะ ใช่หรอเกลนี้หรือเปล่าเกลไหน ไม่ใช่เกลนี้หรือเปล่า ตามมาจับมือขอเพลงมือปืน มือปืน เพลงมือปืน ได้ค่ะ แม่พี่เป็นแฟนของน้องเกลจริงเหรอดีใจอ่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ ใช่เหรอ ทุกคนไปเอามาจากไหนน่ะ ฝากตัวไปบ้านแมวฮู เกลที่ชอบพี่คนนั้นน่ะคนไหนเนาะ ขอเพลงนักเลงเก่าเลย ทุกคน ถ้าหนูไม่รู้จักอันไหนผิดไหมอะ อ๋อ ลองเป็นลองเพลงมือปืนเป็นทั้งเพลงเลย ถ้าเพลงนั้นรู้จักแล้ว ฝากตัวรับใช้นายเฮ้ยแต่ว่า <laughs> เมื่อก่อนหนูร้องบงมากเมื่อก่อนหนูร้องอย่างเงี้ย ฝากตัวรับใช้นาย เป่าหูเป่าคว้างทางเดิมนาย <laughs> คือร้องว่าเป็นเนื้อเลยรู้แต่ดนตรี เพราะว่าหน้าหนูจำได้หน้ากากทุเรียน เมื่อนานมาแล้วเขาร้อง ใช่ แม่พูด2 ล้านนิดเดียวสวัสดีค่ะคุณแม่ จริงแม่พี่ภูมิน่ารักมาก ร้องเพลงแม่มือฝากตัวรับใช้นาย ว้า ลิ้นพันมาก แบบชอบเกียร์แต่ไม่กล้าบอกเธอชอบฉันเหรอ หน้ากากทุเรียนคือฉันยังอยู่ม.ต้นอยู่เลยหนูอยู่ประถมทุกคน ไก่เข้าล่าง วันนี้เจอพี่เอมมี่ตรงบันไดด้วยเดินสวนกันแล้วก็อ้ายแล้วก็ เดินต่อ กรีดก่อน ฝากตัวรับใช้ ได้ เป่าหูถูบ้านทางเดินยัน ลองงี้จริงเหรอ ไม่น่ามั้งทุกคน เธอร้องเพลงเพราะเพลงไหนทุกคนนี้หนูยังไม่ได้ร้องเพลงเลยนะ เกลโทรสั่งเป็ด เป็ดกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู เอ้ย หอยปูปลา อ๋อหอยกิบมันนะ ถ้าเราชอบใครสักคน เราควรบอกให้เขารู้ไหม ทำไมพล็อตมันคุ้นๆนะพล็อต ถ้าเราชอบใครสักคน เราควรบอกให้เขารู้ไหม ถ้าเป็นหนูเหรอ หนูนึกก่อนนะ ถ้าแบบว่าหนูชอบใครสักคนใช่ไหมคะ หนูอะไม่บอก หมายถึงว่าถ้าในตัวหนูนะ คือหนูอะเนี่ย คือถ้าเป็นแบบ ถ้าในคำเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าคำเสนออะ เสนอแนะอะหนูอะอยากให้บอกมากกว่า เพราะแค่รู้สึกว่าถ้าบอกไปอะมันก็มีโอกาสมากกว่าจริงๆ ไม่แบบไม่มากก็น้อยอะแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีกว่าไม่บอกแล้วแบบอย่างน้อยเราก็ต้องไม่ต้องมานั่งสมมตินะเราแบบแยกกับเขาแล้วใช่ไหม แยกโรงเรียนแยกนู่นนี่นั่นไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอย่างเงี้ย แล้วแบบเราก็ต้องมาเสียใจทีหลังเราก็ต้องมานั่งคิดทีหลังว่าเออทำไมรู้งี้แบบไม่บอกเขาไปตั้งแต่แรกล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นถ้าในมุมแต่ถ้าหนูนะหนูที่เป็นหนูเองอะหนูอะไม่บอกเพราะหนูเป็นคนขี้เขินเป็นคนขี้อายแค่แบบว่า ถ้าชอบจริงๆอะ ก็คงแบบไม่บอกอะ ถ้าแบบเขาไม่รู้ด้วยนะถ้าเขารู้อันเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้บอกว่าเออชอบเธอนะ แต่เอาแบบคงทำให้รู้แต่ถ้าเขาไม่รู้อะก็คงไม่พูดก็คงแบบว่าเขินๆไปวันๆวีดกับเพื่อนหนูจะเป็นประเภทที่แบบ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ น่ารักอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้หนูแบบ <laughs> หนูยังชมพี่เขากับเพื่อนอยู่เลย ใช่ชมทุกวันวันนี้ชมไป4รอบนับได้เลยเมื่อวานชมกับเพื่อนอีกคนนึงไป3ชมทุกวัน ใช่แต่บอกแบบถ้าเป็นหนูหนูไม่บอกไงคือหนูเป็นคนขี้อายจริงๆแบบขี้อายมากๆขี้เขินจริงๆแบบ บอกไม่ได้อ่ะ ไม่มากก็น้อยหรือไม่น้อยก็มาก อุ้ยไม่ได้อ่ะ ชอบแกล้งเกลอย่าชอบแกล้งหนูเลยนะ คล้ายๆวีดกับแฟนคลับป่ะ feel นั้นอะ feel นั้นเลย แกชอบใครไม่มี ใช่แต่ถ้าถามว่าแนะนำให้บอกไหมแนะนำให้บอก รู้สึกว่ามีโอกาสสมหวังมากกว่าคือไม่รู้นะว่าคนที่ถามแบบว่าจริงจังหรือเปล่าแต่คือนี่ดูตอบจริงจังมากอะ แล้วร้องเพลงข้างกันโอจุบะ โอ้โหทุกคนหนูไม่อยากจะพูด หนูร้องเพลงแล้วหนูยิ้มแบบออกมาจากหัวใจ จริงๆ ช่วงแล้วใครตบหนูตบ ดีนะเพื่อนไม่ได้ติ่งหมายถึงติ่งอะไรอะ ถ้าเพื่อนที่โรงเรียนอะติ่งBNKนะ คือชอบรุ่นห้ามากแต่ไม่ได้ชอบหนูนะ เอางี้ แต่ชอบรุ่นห้ามากแต่เราก็จะไม่บอกว่าเป็นใครแล้วกัน แต่คือวีดทุกวันคือมีงานหนึ่งทุกคน ขอโทษนะเพื่อนแต่เราไม่ได้แกล้งเธอนะ เขาเขียนว่า my idol คือใคร เพื่อนหนูคนนั้นเขียนคนที่อยู่ในรุ่นห้าลงไปแต่แบบไม่บอกนะว่าคือใครแต่แบบเขียนว่า my idol นะคือคนนั้นอะไรเงี้ย คือรุ่นห้าเป็นไอดอลแล้วนะจ๊ะเป็นไอดอลของคนแล้วนะจ๊ะ เห็นจ้าหน้ายิ้มสุดตอนที่ไหนละไม่มันก็แบบ มันก็ไม่ไงมันก็แบบว่า feel อย่าได้ไหม ไม่ใช่เธอโกรธสินะไม่โกรธไม่โกรธเลยแต่เพื่อนก็จะแบบ เอาเลย เอาเลยตามนั้นอะไรเงี้ย เรื่องของเองค่ะ จะทำเลยจริงหนูถามนะแล้วฉันล่ะ ชอบฉันปะ อะไรอย่างงี้ เพื่อนที่เขียนชื่อเธอหรอไม่น้อยมาก รอบจับมือเกียวย่าเสาเย็นสุดอาทิตย์เช้าสุด จริงค่ะ ดีแล้วหรือเปล่าไม่รู้อย่ากัดฟันพูดไม่ได้กัดฟันอ้าปากอยู่ ทำไมเสียงน้องนั้นไม่โกรธจริงๆ เธอตบพี่ตอนไฮทัช ทัชทัชทัชกันเถอะ หนูมือนุ่มแล้วนะหนูทา hand cream แล้วนะเดี๋ยวนี้ บอกเพื่อนอย่ามาขอถ่ายรูปคู่นะจริงไม่ให้เดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนี้เพื่อนนี่คือโดนตัวไม่ได้นะ คือถ้าอยากโดนนี่ต้องไปงานจับมืออย่างเดียวเพราะเพื่อนอ่ะมันก็เป็น feel แบบว่าไปงานจับมือดีป่ะแบบงานมางานหนูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบมาดิแล้วเพื่อนมันก็จะแกล้งแบบขอจับหน่อยหนูก็จะไม่ได้ไม่ให้จับถ้าจับไปจับวันนั้นนี่ทำขึมไปอีก นี่ไงเราจะได้แบบหนูแบบเท่าเทียมกับทุกคนไงก็จะได้ ไม่ได้นะคะจับไม่ได้ก็ถ้าจับก็ ไปจับงานจับมือนะคะ ผมไม่ได้สิครับจริงเหรอไว้เจอกันนะคะ ไปฉีดวัคซีนมาไม่ได้ฉีดวัคซีนทุกคนไปเจาะเลือดมา มันอาจจะเอาชื่อคนอื่นแต่คามีเธอก็ได้ เพื่อนมันก็เป็น feel แบบ ว่า ชอบก็ได้แบบเออชอบก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อนกันเพื่อนกันไม่ใช่หรออะไรเงี้ย โดนตัวจริงถ้าโดนตัวนี่คิดตังค์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีใครกล้าโดนตัวอยู่แหละ <laughs> เราเล่นนะ นักเลงจัดมีแต่คนบอกว่าหนูเหมือนนักเลงทั้งครูสอนเต้นทั้งเพื่อน รุ่นพี่ในวง ก็คือขอเผาพี่จิวหน่อย ไม่ได้เผาหรอกก็เป็น feel แบบว่าพี่จิวอะกับพี่แนวอะไรเงี้ยทุกคนอะก็ชอบบอกว่าหนูอะเหมือนชายแท้ เป็นเด็กผู้ชายแบบไม่เหมือนผู้หญิงเลยชอบเล่นอะไรแมนๆโหนๆ แบบ ห้าวๆอะไรเงี้ยไม่แต่คือวันนั้นเขาบอกมือหนูว่ามือหนักมากก็วันนั้นน่ะพี่หนูเรียนร้องเพลงอยู่กับพี่จิวแล้วก็พี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าก็คือก็หนูก็เขินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วพี่จิวก็แบบแก พี่แบบเกลย่าอยากคุยด้วยหนูก็แบบพี่จิวหนูไม่ได้อยากคุยไม่ใช่ไม่อยากหนูแบบไม่ได้จะคุยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยเดินแบบ เวลาหนูเขินหนูชอบตบอะ ตบไปปื๊บพี่เขากระเด็นเลย <coughs> ชอบเกลย่ามองแต่หัวจรดเท้าเลยบ้าบอนะแก เธอเรียกพี่ไข่มุกว่าพี่ไข่อ๋อใช่เรียกพี่ไข่มุกพี่ไข่ เรียกพี่น้ำมนต์ว่าพี่น้ำชอบย่อ คือเท่มากคือระหว่างเท่กับนักเลงมันจะแบบมีกันกัน กันกันอยู่ หนูเป็น พวกไปไหมด้วยความที่แบบว่า <coughs> บ้านหนูแบบ คือตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยมีตุ๊กตาบาร์บี้ด้วยซ้ำมาทุกคนคือหนูเล่นปืนแบบ เล่นตอนเด็กๆก็จะเล่นปืนเล่นยิงปืนอะไรเงี้ย ซะส่วนใหญ่เล่นเตะบอลในบ้านเลยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่เล่นโดนอะไรเงี้ยจะเล่นแบบนั้นเลยจะไม่มาเลโก้อย่างเงี้ยจะไม่มาเล่นแบบบาร์บี้หรือตุ๊กตาอะไรเงี้ยไม่เลยเพราะแบบรู้สึกว่าด้วยความที่เรามีพี่ชายไหม แต่พอเรามีพี่ชายปุ๊บมันก็จะ ห้าวๆหน่อย เรียกนิยาว่าอะไรอะน้องนิยา เออหนูเรียกพี่อาหรือพี่อาบ้างพี่อา แบบบางทีมันขี้เกียจเรียกพี่อาหลีก็บอกว่าทำไมไม่เรียกอีกรอบให้มันจบจบไปเลยแบบอย่างเวลาหนูขอทิชชู่อะไรหนูก็ขอทิชหน่อย ก็จะไม่พูดทิชชู่ก็จะขอทิชหน่อย ขอสักหมัดนี่ไงแกก็มาหาเรา เขาเป็นนี่ให้หน่อยครับ สวัสดีค่ะ พี่เมคี <laughs> อันนี้ ชอบมาก ที่สุด ตัวแม่มาก เหมือนปะ บุลลี่มาก ใครสั่งใครสอนแต่นิยาก็เป็นอย่างนั้นนะแบบน่ารักอะ เล่นนิยาว่าน้องนิยาความเท่าเทียมอยู่ตรงไหนไม่มัน ก็เลยนิยานิยาแหละนิยา น้องนิยานิยา feel มาก พี่สาวน้อยเลยพี่สาว ใช่หนูรู้ได้ไงอะว่าเรียกพี่สาวหน่อยพี่สาวอะ ไม่ได้แกล้งนิยานะแต่ว่าแค่เป็น feel เฉยๆ ทุกคนหนูทำอันนี้เป็นอย่างเงี้ยแล้วอะ พี่เมย์หนูเรียกพี่เมย์พี่เขาชื่อเมย์อะ ก็เลยเรียกพี่เมย์แต่ส่วนใหญ่ก็พี่เมจิแหละ หน่อยอะคุณน้าเป็นอะไรน่ะ เขาเป็นพี่เนจิหน่อย <laughs> น้องเกด ก็มาดิครับ พี่เมจิคบไม่ยากหรอก เหมือนหนูอยู่ ใจกี่โมงครับ นั่นน่ะสิในตารางน่ะหนูลืมน่ะ เหมือนไหมเอาจริงๆหนูไปเห็นที่นี้มันเห็นอยู่ว่าถ้าติดเกาะ จะเป็นยังไงกับคนนั้นหมายถึงว่าถ้าอยู่กับคนนั้นเราจะเป็นยังไง ซึ่งรู้สึกว่าก็จริงนะก็ตรงดีอะ หัวเราะแบบสะอึกถูกหัวเราะโชกเกินอะ พี่นิงก็จะแบบ เดินเข้ามาก็จะแบบ จับหัวบ้าง จับเอวบ้างงงเลยหนูเมื่อวานพี่นินจับเดินมาจับเอวหนูแบบ พี่นินจับเอวหนูหนูไม่ได้นะหนูเขินอะ ก็พูดออกไป ขอเป็นพี่จับหน่อยจะดีหรอนี่จะดีหรอ ถ้าคบก็เป็นฟีลแบบว่า น้องๆครับ พี่ มีเรื่องจะมาคุย เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ สนุกกันไหม ครับ อะไรอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยทุกคนมันแบบก็มีจริงนะคะ ขยันเสียการนะเราจริงคนพี่อาลีหน่อยก็แบบ feel นั้น แบบว่า จะเป็นให้ได้เลยตัวแม่จะเป็นให้ได้เลยฟีนั้นพี่เขาชอบพูดคำนี้นะ ยังไม่รู้ชุดจมูกแกย่าเลย คือชุดหนูมันไอ้คนอาจจะเห็นเราไม่ได้แบบตกใจ ไม่เอาเราก็ไม่คบเป็นใครแล้วหนูกลัว หนูกลัวเข้าห้องดำน่ะ พอแล้ว เหมือนจริง ทุกคนอย่าได้ไหมนะ คบไม่เชอไม่ได้หรอก น่ากลัวเกินหมายถึงว่า ทุกคน ไม่รู้ว่า อาลีผู้ใส่นิยาปะเนี่ยเออรู้ได้ไงอ่ะ ถูกรู้ได้ไงอ่ะ ใช่คำนั้นคือพี่อาลีชอบพูดใส่นิยา ไม่น่าจะห้องน้ำน่าจะอยู่ฝั่งอันนี้จริง เดี๋ยวทัวร์ลง ถ้าเป็นพี่เมจิแต่เอลจะเป็นยังไงฮะแต่เอลคืออะไรอะ ถ้าเป็นน่าจะได้ครบทั้งวงอันนี้จริง ครบแล้วทุกคนค่ะ ยกเว้น บอก โทษที่เมจิตีแน่ก็มาดิค่ะ ฉันไม่กลัวแกหรอกนะเอาจริงๆตอนแรกนึกว่าหนูกับพี่เมจิอยู่เท่ากันหมายถึงว่าการคุยภาษาอะไรเงี้ยเหมือนกันมาก แต่สรุปหมายถึงว่าแบบพอแบบมาพูดถึงอายุกันอะแกเราก็ห่างกัน5 ปีอยู่นะ <laughs> เกือบ5 ปีอยู่เด้อ วันนี้เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยวันนี้สนุกนะไปโรงเรียนสนุกมากขำฉ่ำมาก <laughs> ตกลงเมื่อกี้เฉลียงกับเพื่อนเราชี้ใครไม่ใช่เลยก็จะเป็นความลับต่อไปเพราะว่าเป็น เรื่องแบบว่า ส่วนตัวของเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่พูด เขาเป็นเกย์อะไรอ่ะ หนูเป็นหนูเนี่ยแหละค่ะนี่คือตัวหนูค่ะ กอบได้ทำความสามารถพิเศษจริงแล้วถ้ามีใครไม่เขินพี่นีนบ้างไม่น่ามีนะพี่เขาหล่อ ทุกคน40หนูจะไปแล้วหนูจะไปอาบน้ำ เพราะไม่งั้นพี่หนูยังเข้าห้องไม่ได้เลย แกจะบอกพี่เมจิทำตัวเด็กไม่ใช่นะหนูอาจจะโตก็ได้หนูอาจจะแบบทำตัวโตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ขำเก่งที่หนึ่งถูกต้องมากคบเป็นเธอต้องหาเค้กรสชาติเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วนะเดี๋ยวนี้หาเค้กอย่างอื่นแทนเราเล่น วันก่อนแม่ทักแม่โทรมาหาดูว่านะกินขนมหรือเปล่าวันนี้กินขนมหรือเปล่าวันนี้ มีอะไรอีกไหมที่ลืมมา ช่วยนึกดีๆ ร้องอะไรอะ หล่อสุดในรุ่นเอาจริงๆนะทุกคนหนูว่าหนูก็เป็นคนหล่อนะ อันนี้พูดจริงจากใจเลยใช่ไหม คือหนูรู้สึกว่าหนูอะก็หล่อนะอ๋ออะกระดูกก๊อกแก๊กป๊อกแป๊ก ก็รู้สึกว่าจะเป็นคนหล่อได้ โดนพักการเรียนเลยเหรอคิดว่าเราสุดคิดว่าพี่เมจิเป็น introvert ไหม คือหนูอะกับพี่เมจิน่าจะมีความคล้ายกันที่แบบว่าจริงๆพวกหนูสองคนอะเหมือนเป็น extrovert มากๆแต่ว่าแบบ หนูอะเวลาแบบว่า อยู่อย่างเงี้ย หรือเวลาอยู่คนเดียวก็อยากอยู่คนเดียวเลยแบบว่าอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยก็ชอบอยู่คนเดียวแบบไม่อยากออก ไม่อยากคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้ารู้สึกต้องการอยู่คนเดียวก็จะอยู่คนเดียวเลยหรือบางทีแบบว่าอยู่ในหออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบว่าเพื่อนๆกินข้าวอยู่อะหนูก็จะแบบบางทีก็จะออกแบบจะนั่งคนเดียวเพราะว่ารู้สึกก็แบบหมายถึงว่าพอกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยก็จะออกมานั่งคนเดียว รู้สึกก็อยากใช้เวลากับตัวเอง แต่เมื่อก่อนอะไม่เป็นรู้สึกพอเข้ามารู้สึกว่า introvert มากขึ้น แต่พี่เมจิก็มีความอินเหมือนกันแต่ก็เอ็กเหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบไม่รู้จักอย่างเงี้ยพี่เมจิจะอินมากจะแบบ ไม่ได้เข้าไปขนาดนั้น แต่ก็ไม่รู้พี่เขาเหมือนกันก็ไม่ใช่พี่เขาตอบไม่ได้ เกียวย่าร่างหล่อชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีอะ เกียวย่ากับ เกียวย่ากับ ชื่ออะไรดีทุกคนช่วยคิดหน่อยทุกคนเวลาเรียกหนูก็จะได้เรียกได้ไง เกียวย่ากับอะไรดีอ่ะ เกียวย่ากับ จริงๆเป็นคนนิ่งๆถ้าจะดีก็ดีเลยอันนี้จริงมากทั้งคู่เลยอะ พี่กรณ์ไหม บ้ามากไม่เอา กิน เกียวย่ากับ ก๊อตไหมก๊อต ก๊อต คือชื่อแต่ละชื่ออะ กย15อ่ะโอเค อุ้ยแรงมาก พี่พักเฮ้ยโคตรเท่อะ เรียกอะไรก็เรียกเลยทุกคน <laughs> จบแล้ว พี่กอดเจ็ด กอดอะไรอะ เกียร์กับข้าวก็ได้นะ แบบวันนี้ครับน้องกับข้าวเป็นไงบ้าง เกียร์กับก่อยไหมก่อย ก่อยครับ ชื่อคือเหมาะกับไม่เหมาะกับหน้าเลยชื่อก่อยอะ ผมหอมมากเพิ่งสระเมื่อเช้าเมื่อคืน พี่เจด ได้ทุกคนหนูจะชื่อเจด คือตอนแรกหนูอะ อ่านจากร่างหล่อเป็นร่างทองหนูอ่านว่าเกียวย่าร่างทองชื่ออะไรดีหนูแบบร่างทอง ไม่น่าร่างทองอะตอนนี้น่าจะร่างเงินมากกว่า เกียวปูก็ได้นะ ตลกอ่ะ โอ้โหหนูไปแล้วหนูต้องไปอาบน้ำนอนเพราะพรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะเป็นไงครับ บ๊ายบาย